ทำซอสพิซซ่าง่ายมาก อันนี้ยืดมากเลยค่ะ ปังพิซซ่าปูอัดไส้กรอกของเรา อยากทานกี่แผ่นก็ทาเท่าที่ต้องการเลยนะคะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับปังพิซซ่าปูอัดไส้กรอก สูตรทำซอสพิซซ่าง่ายๆนะคะ สูตรแบบง่ายที่สุดในโลกเลยค่ะ แล้วก็หน้าตาดีนะคะ ได้พิซซ่าโดยที่ใช้แผ่นขนมปัง ไม่ต้องเสียเวลานวดแป้งเลยค่ะ ขั้นตอนเป็นยังไงได้พิซซ่าน่าทานแบบนี้ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาเตรียมในส่วนของสูตรซอสพิซซ่าก่อนนะคะ เจ๊ปานก็จะทำแบบง่ายๆ ใช้ซอสมะเขือเทศ ซอสพริกเล็กน้อย มายองเนส เพิ่มความหอมอร่อยด้วยหอมใหญ่ซอยนะคะ และออริกาโน่นะคะ เวลาเราซื้อพิซซ่ามามันเหลือเราก็เอามาใส่ได้เลย เท่านี้เองค่ะ คลุกเคล้าซอสพิซซ่าของเราให้เข้าเนื้อกันนะคะ แบบนี้ก็เป็นใช้ได้แล้วนะคะ เจ๊ปานจะใช้ขนมปัง เป็นขนมปังแผ่นโฮลวีตหรือเป็นขนมปังขาวแบบนี้ก็ได้นะคะ แทนแป้งพิซซ่า นำซอสพิซซ่าที่ได้เทลงไป นำซอสพิซซ่าที่ได้ทาลงไปให้ทั่วแผ่นขนมปังเลยค่ะ อยากทานกี่แผ่นก็ทาเท่าที่ต้องการเลยนะคะ จากนั้นก็แต่งหน้าพิซซ่าด้วยปูอัด เจ๊ปานเอาปูอัดไปฉีกเป็นเส้นๆแบบนี้ เพื่อนๆจะใช้แฮม ใช้โบโลน่า หรือเนื้อกุ้งเนื้ออื่นๆได้เลยนะคะ ใส่ปริมาณตามชอบเลยค่ะ ทำทานเองก็ใส่เยอะๆหน่อยนะคะ ส่วนไส้กรอกเจ๊ปานก็เอามาหั่นเป็นกลมๆแบบนี้ เวลาตกแต่งจะได้สวยงามค่ะ ใส่ตามชอบเช่นกัน และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราจะใส่ชีสพิซซ่า หรือมอสซาเรลล่าชีสนะคะ เป็นชีสยืดที่เอาไว้สำหรับทำให้พิซซ่าเป็นยืดๆนะคะ เราก็โปะที่ขนมปัง ปริมาณที่ใส่ตามชอบเลยค่ะ เท่านี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ นำพิซซ่าเข้าเตาอบ เจ๊ปานเอามาอบในหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เพื่อนๆจะเอาเข้าไมโครเวฟหม้ออบลมร้อน หรือจะเอาไปจี่ในกระทะก็ได้ค่ะ ใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะคะ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 150 องศานะคะ โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ พิซซ่าของเรา และนี่ก็อีกชิ้นหนึ่งนะคะ สำหรับปังพิซซ่าปูอัดไส้กรอกของเรา เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ น่าทานมากๆเลย เจ๊ปานก็ราดซอสมะเขือเทศ อันนี้ก็ซอสมะเขือเทศที่เหลือๆนะคะ น่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ ยืดมาก กลิ่นพิซซ่าหอมมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ชีสยืดๆเลยอร่อย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ทำพิซซ่าให้ลูก ให้เป็นมื้อเบรก หรือว่าทานเล่นนะคะ ทำขายยังได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ แล้วก็ใช้แค่ขนมปัง แล้วก็ทำซอสพิซซ่าง่ายมาก อันนี้ยืดมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปทานพิซซ่าก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ